สวัสดีค่ะสาวๆ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คือวันนี้โชอยากจะมาทำวิดีโอเห่อค่ะ ก็พอดีว่าโชเพิ่งจะไปช้อปปิ้งมา ก็เป็นช้อปปิ้งเสื้อผ้านะคะ คือเนื่องจากว่าตอนนี้อากาศที่นี่เริ่มหนาว แล้วก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ ก็ summer <laughs> ผ่านไปแล้ว แล้วก็จะเข้าฤดูใบไม้ร่วงละ ซึ่งประเทศนอร์เวย์ก็ค่อนข้างที่จะหนาวพอสมควร ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ตอนเช้าๆนี่จะสักประมาณ ห้าถึงหกองศานะคะ แล้วก็ตอน สายๆบ่ายๆจะประมาณสิบถึงสิบห้าองศาก็ หนาวแล้วนะคะ ก็ก็เลยได้เสื้อผ้ามาใหม่ไม่ไม่ไม่กี่ชิ้นก็เป็น mini haul ก็แล้วกันค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาโชว์ว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยแฟชั่นหน้าหนาวที่นี่เขาใส่อะไรกันยังไงนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็ โดยปกติโชจะชอบใส่ เสื้อที่มันเป็นแขนยาวอย่างอันนี้จะเป็นของของ Big Box นะคะ จากร้าน Big Box ก็ จะเป็น อย่างเหมือนเหมือนอย่างที่โชว์ใส่ประมาณที่โชว์ใส่ประมาณนี้ก็จะเป็นเสื้อเหมือนเสื้อยืดอะค่ะ เสื้อยืดธรรมดาที่มันมีแขนยาว เพื่อที่ได้ที่มันแนบตัวหน่อยเพื่อที่จะไม่ให้มันแบบ หนาวอะค่ะ ไม่ไม่ไม่ให้อากาศมันเย็น ถ้าเกิดว่าเราใส่เสื้อผ้าให้มันแบบดูแนบ ยิ่งแนบเนื้อเท่าไหร่มันยิ่งมันยิ่งอุ่นนะคะ ก็เอ่อก็เลยเราโชว์ชอบใส่สีพื้นๆสีขาวสีดำสีเทาอะไรประมาณนี้ในช่วงนี้ก็จะใช้ก็จะได้มาสองตัวคือตัวสีดำตัวนี้จะเป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นเอ่อ เป็นคอแบบว่าคอคอปาดอย่างนี้ แล้วก็โชชอบผ้าพันคอนะคะ แล้วก็แขน ยาวถึงเท่าไหร่เสร็จ เศษสามส่วนสี่ <laughs> นะคะ ก็แต่ว่าตัวนี้สีขาวนี่จะเป็นแขนยาวแล้วก็จะเป็นของ Big Box นะคะ ก็เป็นเสื้อลำลองด้านในแล้วเดี๋ยวเราจะมีแจ็คเก็ตอะไรทับอีกอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ ราคา ถ้าคิดเป็นเงินไทยราคาประมาณห้าร้อยบาท อย่างที่บอกของที่นี่แพงค่ะ <laughs> ก็เก้าสิบเก้าโครนนะคะ ก็นะ <laughs> แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นสเวตเตอร์นะคะ ก็จะเป็นสเวตเตอร์สีเทาแบบนี้ แต่ว่าถ้าดูดีๆมันจะเป็นแบบยาว ซึ่งจะแบบปิดก้น แล้วก็ เอ่อ ถ้าคือโชว์เป็นคนที่ไม่ได้สูงมากนะคะ แล้วก็ถ้าใส่เข้าไปแล้วก็ จะเหมือนประมาณกึ่งกึ่งแสกนิดนึง แต่ว่าเหมือนเหมือนใส่กระโปรงสั้นอันนี้ก็คือเอ่อจะชอบใส่กับเอ่อเลกกิ้งด้านในเลกกิ้งหนาๆหน่อยนะคะ สีดำ แล้วก็ใส่เสื้อตัวนี้เอ่อทับเข้าไปมันก็จะดูเป็น เป็นเหมือนเหมือนเดรสสั้นอะไรประมาณนี้ แต่ก็ ก็จะมีแจ็คเก็ตตัวใหญ่ทับอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็ที่ชอบเพราะว่าชอบสีเทาด้วย แล้วก็มันเป็นผ้าไหมพรมที่แบบอุ่นดี แล้วก็มันมีลวดลายแบบ เหมือนเป็น handmade ที่เขาปักปักเลื่อมเลื่อมอะไรอย่างเงี้ย มันมันน่ารักดี จะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นของเด็กแหละ <laughs> เราชอบ แต่เราใส่กับเขาได้ไงเพราะเราตัวเล็กใช่ป่ะคือมันอยู่ในแผนกแผนกเด็กอะมันเด็กประมาณอายุสิบสี่ สิบห้าขวบอะค่ะแต่ว่าคนที่นี่คือ เขาตัวโตอะแล้วแล้วเสื้อผ้าของเด็กเราก็ใส่ได้ก็เลยเออได้มาในราคาที่ ไม่แพงเอ่อถ้าเปรียบเทียบถ้าเสื้อผู้ใหญ่ถ้าในลักษณะอย่างเงี้ยจะแพงแต่ว่าอันนี้ได้มาในราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าโครนก็ก็นะประมาณห้าหกร้อยประมาณนี้ก็โอเคอะน่ารักดี <laughs> นะคะ โอเค แล้วก็ได้แจ็คเก็ตมาสองตัวนะคะก็จะเป็นแจ็คเก็ตหนัง จะเป็นลักษณะนี้นะคะก็ คือที่ซื้อเนี่ยเห็นวัยรุ่นวัยรุ่นที่นี่เขาใส่กันแล้วคือมันหนาไงคะก็ วัยรุ่นที่นี่เขาใส่แล้วแล้วดูแบบดูดีอะดูแบบว่าทะมัดทะแมงดูคล่องแคล่วเวลาเดินทางไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันมันดูแบบเท่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเวลาใส่เดี๋ยวโชว์ใส่ให้ดู มันดูทะมัดทะแมงดีอะค่ะแล้วก็อย่างเงี้ยเวลาจะไปข้างนอกเนี้ยเขาก็ก็จะใส่ประมาณนี้ แล้วก็เป็น บางก็เป็นใส่กับจีนก็ได้หรือว่าจะเป็นเลกกิ้งก็ได้นะคะก็ อย่างนี้แล้วก็เป็นรองเท้าบูทบูทสั้นบูทยาวอะไรอย่างเงี้ยได้หมดแต่ว่ารู้สึกว่าเออใส่แล้วมันดูทะมัดทะแมงไปไหนมาไหนสะดวกแล้วก็อุ่นดีด้วยนะคะก็เลย อ่าชอบนะคะแล้วก็ เป็น Fashion ที่นี่ <laughs> เอ่อทุกคนเหมือนว่าเหมือนประมาณว่าทุกคนจะต้องมีนะเสื้อเสื้อหนังแบบแจ็คเก็ตหนังอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือแบบ นะ สวยดีค่ะอันนี้ราเขาเป็นของลินเด็กเป็นของลินเด็กแล้วก็ราคาประมาณแพงพอสมควรประมาณหกร้อยโครนก็ประมาณ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามพัน <laughs> นะคะก็ แต่ว่ามันใช้ได้นานเพราะว่าคุณภาพเขาโอเคเลยแนะนำเลยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศแล้ว ทางประเทศโซนยุโรปหรืออะไรพวกนี้ประเทศหนาวอะไรพวกนี้คือเขาผลิต มาดีเพราะประเทศเขาโดยพื้นฐานประเทศเขาบอกว่าหนาวอยู่แล้วไงคะก็เลยเขาจะผลิตมาพวกนี้ค่อนข้างที่จะดีก็แนะนำว่าถ้าเกิดไปได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวหรือว่า ประเทศในโซนยุโรปเลยพวกนี้ก็ซื้อเก็บไว้ก็ดีนะคะอาจจะแพงหน่อยแต่ว่ามันมัน มันเหมาะกับคุณภาพ กับมันเหมาะสมกับราคาเหมาะสมกับคุณภาพอะค่ะมันก็ใส่แล้วมันก็อุ่นนะ นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ได้มาก็จะเป็น เขาเรียกว่าผ้าอะไรผ้าสำลีไม่ใช่ไม่ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันโชว์ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องพวกนี้แต่ว่าจะเป็นแจ็คเก็ตเหมือนกันค่ะอันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะคะจะเป็นลักษณะนี้ นะคะก็เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าแนวแบบว่าออกทางการทางการหน่อยดูดู ใส่ไปทำงานหรือว่าใส่ไป ปาร์ตี้ ปาร์ตี้แบบเหมือน เราใส่เดรสแล้วก็ใส่ใส่พวกนี้คลุมเข้าไปก็เป็นทางการหน่อยหรือว่า จริงๆที่ที่เห็นก็คือส่วนใหญ่คนทำงานเขาก็จะใส่กันแล้วก็เห็นว่า เอ่อมันสวยดีแล้วก็สีมันสดใสดีเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นฤดูใบไม้ร่วงหรือว่าฤดู เอ่อ winter อะไรพวกเนี้ย เอ่อผู้คนเขาชอบใส่เสื้อผ้าสีสันไม่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ อาจจะไปสีดำสีเทาสีแบบทึมๆมืดๆอะไรประมาณนี้ชัวว่าสีแดงมันก็ดูสดใสดีอะค่ะก็เลยเลือกเอาสีแดงจริงๆมันมีสีแดงกับสีดำอันนี้เป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ก็เอ่อ สวยดีรู้สึกว่ามันเป็นทางการดีเวลาที่เราจะใส่ไปอะไร ไปโรงเรียนไปเรียนหรือว่าไปทำงานอะไรพวกนี้มันเหมาะอะค่ะก็เลย ได้ตัวนี้มานะคะในราคาที่ ถูกกว่าตัวตัวเสื้อหนังตัวนี้อันนี้สี่สามร้อยเก้าสิบเก้าโครนก็ประมาณ สี่ร้อยโครนก็ประมาณ สองพัน นะ นะคะก็ประมาณนี้ก็น่ารักดีค่ะใส่แล้วก็อุ่นดี นะ หมดแล้วสำหรับส่วนที่เป็นเสื้อผ้า accessory ก็จะได้มาอันนี้จะเป็น ถุงก็เรียกว่าถุงมือเนาะแต่ว่าจะเป็นถุงมือที่แบบตัด ที่ ตัดปลายที่นิ้วเราสามารถโผล่ขึ้นมาได้เพราะว่าอย่างเวลามันมันชอบเพราะว่า เขาทำจากอุลอุลนี่หมายถึง ขนสัตว์อะค่ะที่เขาไม่ไม่ได้ทำจาก cotton หรือว่าอะไรมันคือมันจากขนสัตว์แท้ๆอย่างเงี้ยก็ขนแพะหรือว่าขนแกะอะไรพวกนี้ที่เขาเอามาถักแล้วก็ที่ชอบเพราะว่ามันสะดวกตรงที่ว่ามือเราไม่หนาวแล้วก็ เราสามารถใช้โทรศัพท์ได้ด้วยเพราะเราใช้สมาร์ทโฟนใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเราใส่ถุงมือเต็มมือเนี่ยบางทีใช้โทรศัพท์ไม่สะดวกกดไม่ได้เงี้ยก็ต้องมาแบบนั่งถอดถุงมืออะไรเงี้ยอันนี้ก็สะดวกดีก็เป็นประมาณนี้แล้วเราไม่ไม่ไม่เย็นมือด้วยมันนะ ก็ทำให้อุ่นมือนะคะก็ สำคัญที่สุดคือเวลาที่เราอยู่เมืองหนาวเนี่ยเขาบอกว่าสำคัญที่สุดก็คือจะต้องเป็นที่ไม่ที่ควรจะ keep warm หมายถึงว่าควรจะทำให้อุ่นไม่ไม่ควรปล่อยให้หนาวก็คือจะเป็นข้อมือข้อเท้าแล้วก็ ช่วงคอค่ะเพราะไม่งั้นคุณจะไม่สบายหรือว่าป่วยนะคะก็เนี่ยค่ะก็ ใส่เข้าไปแล้วก็จะประมาณนี้ น่ารักดีอันนี้จะเป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะราคาประมาณสามร้อยบาท อ่าก็ เลือกเอาสีเทาเหมือนเดิมเป็นสีที่แบบว่า เบสิกนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะได้มาอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า cotton ธรรมดาเนี่ยแหละค่ะก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็นหมวกที่ เอาไม่ใช่หมวกเนาะมันจะเป็นเหมือนที่คาดหน้าผากเพื่อไม่ให้มันมันเย็นหรือว่ามันหนาวอะไรประมาณเนี้ยค่ะซึ่งซึ่งมันจะมีสองแบบแบบที่เป็นหมวกเลยแล้วก็ไม่มีลวดลายกับแบบที่มันเป็นโบ โชชอบเพราะว่ามัน มันก็แฟชั่นดีแล้วใส่เข้าไปอย่างนี้ นะจริงๆมันไม่ได้ทำให้อุ่นอะไรมากมายหรอกแต่ว่าก็นะ <laughs> นะ มันก็แบบว่าเออใส่เข้าไปมันก็แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยก็เออ ซื้อมาก็ ราคา สามร้อยบาทเหมือนกันค่ะ เอ่อแล้วก็ อีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้ค่ะจะเป็น จะว่าถุงเท้าก็ไม่ใช่นะมันจะเป็นเหมือนแบบ ตัวเอ่อครอบ ที่ใส่เข้าไปที่ ปิดปิดข้อเท้าของเราคือถ้าเกิดว่าเอ่อ เราใส่บูทที่แบบสั้นหน่อยนะคะแล้วก็อากาศมันค่อนข้างเย็นแล้วมันจะแบบ อย่างที่บอกข้อเท้าข้อมือแล้วก็คอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าต้องต้องต้อง keep warm อะค่ะก็เลยเอ่อถ้าวันไหนที่เราใส่รองเท้าบูทสั้นแล้วรู้สึกว่ามันอากาศมันเย็นจัดๆเนี่ยก็จะเอาอันนี้ค่ะเข้ามาใส่ทับเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเหมือนปิดที่บริเวณข้อเหมือนอย่างข้อมือเหมือนอย่างข้อมืออันนี้เป็นรองเท้าใช่ไหมคะนี่เป็นเป็นข้อข้อของรองเท้าก็จะเอาตัวนี้มา ปิดทับเพื่อทำให้มันแบบ อุ่นมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ก็ สองอันนี้ก็เออน่ารักดีสีดำเพราะว่ามัน แมทกับสีของรองเท้าของเรานะคะก็เนี่ยแหละค่ะอันนี้ราคาประมาณ อันนี้ได้มาตอนเซลล์ไปซื้อกับเพื่อนเขาซื้อ ซื้อสามจ่ายสอง จ่ายไปหกสิบโครนประมาณสามร้อยบาทนะคะก็ ไม่แพงค่ะนะคะก็หมดแล้วสำหรับเอ่อ mini haul ก็นั่นแหละค่ะก็คือจะเป็น haul ของโชว์นะคะก็ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่าก็เป็นเป็นเป็น item ใหม่ที่ที่เพิ่งได้มาก็เลยอยากจะมาทำ haul ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเผื่อว่าเอ่อหนาวปีนี้เพื่อนๆจะมีโอกาสได้เดินทางไปเที่ยวยุโรปหรือว่าเดินทางไปเที่ยวเกาหลีใช่ไหมได้ได้ข่าวว่า popular มากเกาหลีก็ เอ่อ ก็เป็นไอเดียว่าเออเราจะแต่งตัวยังไงดีนะเวลาที่เราไปเที่ยวเมืองหนาวแล้วก็ มีเทคนิคเล็กๆมาให้มาบอกเพื่อนๆนะคะว่าว่าวิธีการ keep warm ให้กับร่างกายเนี่ยทำยังไงก็อย่างที่บอกอะค่ะก็ข้อมือกับข้อเท้าแล้วก็ช่วงบริเวณคอเนี่ยก็คือพยายาม ทำให้อุ่นเข้าไว้นะคะจะได้เวลาไปเที่ยวในเมืองหนาวจะได้ ไม่สบายจะได้ไม่สบาย <laughs> จะได้ไม่สบายจะได้ไม่ จะได้ไม่ป่วยนะคะก็ <laughs> ก็ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
Cause your love is like a light switch, baby. And you keep changing it like your bra. You turn it on, then turn it off, then turn it right.